บางทีคุณอยากทวงถามสถานะของตัวเองกับคนรัก ว่าจริงๆแล้วเขาวางคุณอยู่ในสถานะไหน ถ้าคุณอยู่ในสถานะเป็นคนของเขา เขาต้องรู้จักเกรงใจคุณและให้เกียรติคุณ อีกทั้งคุณต้องเป็นเจ้าของและครอบครองเขาได้อย่างเปิดเผย แต่ถ้าหากว่าเขาวางสถานะคุณไว้เป็นอย่างอื่นแล้วล่ะก็ ถ้าอย่างนั้นเขาไม่ต้องมาพึ่งพาคุณ จงไปอยู่คนเดียวและหากินเอง เวลาที่คุณหมดความอดทน ใจจริงคุณอยากทำแบบนี้นะคะ ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ โปรดช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับช่อง Tarottt Horo ด้วยการกดไลค์กดแชร์ หรือมอบกำลังใจด้วยการคอมเมนต์ทักทายพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หากสนใจปรึกษาส่วนตัวติดต่อจองคิวทางไลน์นี้นะคะเมื่อชมคลิปจบแล้วหากพึงพอใจผลงาน และท่านใดต้องการมอบรางวัลเป็นสินน้ำใจให้อาจารย์ ขอเชิญกดที่ไอคอน Super Thanks ด้านล่างคลิปนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณ และซาบซึ้งในน้ำใจของทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ คอนเซปต์เนื้อหาของคลิปนี้ เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์มีจุดประสงค์เจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของ สิบสอง ราศีค่ะ ดังนั้นจึงเหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรักและกำลังเผชิญปัญหานะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่มีชีวิตรักสมหวังสมปรารถนาอยู่ดีมีสุขแล้ว หรือสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้ว ชีวิตคุณไม่เข้าข่ายความหมายของไพ่นะคะ แต่ถ้าหากว่าสนใจคลิปนี้ ถือว่าคุณมาชมเพื่อเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะคะ เอาละชาวราศีพิจิก เรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์ซึ่งอาจารย์จะเรียบเรียงบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิก เรื่องมีอยู่ว่า ราศีพิจิกบางคนตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักมาพร้อมกับภาระ หมายถึงราศีพิจิกบางคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคนรักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งถ้าคุณไม่ดูแลเขาไม่ช่วยเหลือเขาไม่เกื้อกูลเขา คนรักก็หันหน้าไปพึ่งใครไม่ได้แล้วค่ะ นอกจากคุณ ต่อให้บางครั้งคนรักจะทำให้คุณผิดหวัง โกรธและโมโหเขามากแค่ไหน แต่คุณก็ยังมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลคนรักเสมอ เพราะคุณรู้ดีว่าคนรักมีเพียงแค่คุณเท่านั้นที่พอพึ่งพาได้ ใจหนึ่งคุณก็รู้สึกสงสารเขา แต่เวลาที่คนรักทำให้คุณผิดหวังเสียใจ คุณก็อดคิดไม่ได้ว่าทำไมความดีของคุณ ซื้อใจเขาไม่ได้ ทำไมคนรักถึงไม่รู้จักเกรงใจคุณ และไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ เอ๊ะ หรือว่าคุณใจดีเกินไปเนาะ ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน ก็พอจะช่วยเหลือเกื้อกูลคนรักได้ แต่ถ้าหากว่าคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน คราวนี้ล่ะค่ะ คุณจะรู้ซึ้งถึงคำพูดที่ว่าเตี้ยอุ้มค่อม เพราะแบกรับภาระหนักเกินตัว ถ้าหากว่าเวลานี้ราศีพิจิกบางคน มีปัญหาเรื่องการเงิน ใจจริงคุณคงอยากจะบอกคนรักว่า ตอนนี้คุณลำบาก การเงินของคุณไม่คล่องเหมือนเมื่อก่อนแล้ว หรือบางทีคุณเองต้องการความช่วยเหลือด้วยซ้ำไป แต่คุณก็พูดไม่ออก ถ้าคนรักเขาไม่รู้ว่าตอนนี้สภาพการเงินของคุณฝืดเคือง แน่นอนว่าเขายังคงพึ่งพาคุณอยู่เสมอ แล้วก็ทำให้คุณจุกอก ครั้นจะบอกเขาคุณก็สงสาร เพราะคุณรู้ดีว่าเขามีแค่คุณเท่านั้นที่เป็นที่พึ่ง แต่ถ้าไม่บอกคุณเองก็จะลำบาก ฉะนั้นคุณอยากให้คนรักมองคุณให้ลึก เพราะในฐานะที่เป็นคนรักกัน คุณอยากให้คนรักหันมาใส่ใจคุณบ้าง เหมือนที่คุณใส่ใจเขา หมายถึงว่าคุณใส่ใจดูแลเขาทุกกระเบียดนิ้ว แถมยังคอยรองรับพฤติกรรม dark side ด้านมืดของคนรัก คนรักแสดงอำนาจบาตรใหญ่ เอาแต่ใจตัวเอง คอยควบคุมคุณสารพัด และคุณต้องทำตามเขา จนคุณรู้สึกว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเอง พอคุณจะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง คุณทำไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นของการคบกัน คุณเผลอติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรก หมายถึงว่าคุณไปเอาใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลคนรักสารพัด จนคนรักคุ้นเคยไปแล้ว พอคุณจะลดทอนการช่วยเหลือลง เขากลับถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ มิหนำซ้ำยังคิดว่าคุณไม่รักเขา เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ จึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า ราศีพิจิกอยากจะปรับความเข้าใจกับคนรักด้วยการต่อรอง เพื่อไม่ให้ตัวเองเสียเปรียบคนรัก แต่คุณก็รู้ดีว่าคุณได้พลาดไปแล้ว อย่างที่อาจารย์บอกก่อนหน้านี้ ที่ติดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรก แล้วก็ทำให้ติดกระดุมเม็ดถัดมา ผิดไปทั้งแถบเลย ครั้นจะเปลี่ยนมันก็ยากแล้วค่ะ คือมันต้องรื้อออกทั้งหมด แล้วเริ่มติดกระดุมตั้งแต่เม็ดแรกให้ถูก ซึ่งเป็นเรื่องยากที่คุณจะรื้ออันเก่า เพราะในความถูกต้องนั้น มันจะริดรอนผลประโยชน์ของคนรักลง ซึ่งคุณก็เกรงว่าคนรักต้องไม่พอใจแน่ๆ แล้วเขาก็จะเหมาเอาว่าคุณเปลี่ยนไป คุณไม่ดี คุณไม่รักเขา คุณรู้อยู่แก่ใจ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะปรับความเข้าใจกับคนรักใหม่ ดังนั้นไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่า ถ้าคุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม คนรักจะยังคงพิศวาสคุณเหมือนเดิมไหม ราศีพิจิกคะ ไพ่ที่อยู่ในมืออาจารย์ใบนี้ ชื่อว่าไพ่ The Lover ค่ะ ดังนั้นจะเห็นว่าจิตรกรวาดภาพแบบนี้ หมายถึงในตอนนี้คุณสังเกตคนรักว่าตอนนี้อารมณ์เขาเป็นแบบไหน บางทีราศีพิจิกอาจจะค่อยๆพูด ค่อยๆโน้มน้าว ทีละนิดทีละนิด ทั้งที่ใจจริง คุณแทบจะแบกรับภาระไม่ไหวอยู่แล้ว คุณจึงรู้สึกอึดอัดใจมาก ถ้าหากว่าราศีพิจิกโดนคนรักรบเร้า เรียกร้องบางสิ่งบางอย่างจากคุณ แต่คุณไม่พร้อมให้เขา คนรักอาจแสดงพฤติกรรมงี่เง่า ประเภทตัดพ้อต่อว่า หรือไม่ก็แสดงพฤติกรรมทำให้คุณรู้สึกหึง อาทิเช่น เขาไปให้ความสนใจคนอื่นมากกว่าคุณ จนทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณไม่มีค่าไม่มีความหมาย ไม่สำคัญในชีวิตเขา ซึ่งคุณน้อยใจมาก และจำเป็นต้องพูดคุยกับคนรักให้รู้เรื่อง บางทีคุณอยากทวงถามสถานะของตัวเองกับคนรัก ว่าจริงๆแล้วเขาวางคุณอยู่ในสถานะไหน ถ้าคุณอยู่ในสถานะเป็นคนของเขา เขาต้องรู้จักเกรงใจคุณและให้เกียรติคุณ อีกทั้งคุณต้องเป็นเจ้าของและครอบครองเขาได้อย่างเปิดเผย แต่ถ้าหากว่าเขาวางสถานะคุณไว้เป็นอย่างอื่นแล้วล่ะก็ ถ้าอย่างนั้นเขาไม่ต้องมาพึ่งพาคุณ จงไปอยู่คนเดียวและหากินเอง เวลาที่คุณหมดความอดทน ใจจริงคุณอยากทำแบบนี้นะคะ แต่ว่าในที่สุดแล้ว ราศีพิจิกยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าคุณรักเขา ทำไมอาจารย์พูดแบบนี้ เพราะคุณได้ไพ่ soulmate ค่ะ ซึ่ง soulmate หมายความว่าเป็นความรักที่อธิบายได้ยาก เพราะจุดแรกเริ่มของความรัก คุณมีความรู้สึกต่อคนรักว่า คุณถูกชะตาเขาตั้งแต่แรกเห็น แล้วสนิทสนมกับเขาอย่างรวดเร็ว และพอคุณสนิทใจ คุณก็อดไม่ได้ที่จะดูแลเขา ชนิดที่เรียกว่ามองตาก็รู้ใจกัน รู้ใจเขาซะทุกอย่าง เหมือนคุณไปนั่งอยู่ในใจเขาเลย ทั้งที่เขาไม่เคยบอก ฉะนั้นอาจารย์จึงตั้งนิยามให้กับไพ่ใบนี้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คนหนึ่งเกิดมาเพื่ออีกคนหนึ่ง แล้วพอคุณเกิดมาเพื่อเขา เข้าทางเขาพอดีเลยค่ะ เขาจึงพึ่งพาคุณจนถึงทุกวันนี้ แม้ว่าคนรักจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจ คุณก็ทิ้งเขาไม่ลงค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็อยู่กับเขาด้วยความลำบากใจกลายเป็นว่าความรักครั้งนี้อยู่ท่ามกลางความลำบากใจและไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะได้ปลดเปลื้องความลำบากใจนี้ออกไป ในขณะนี้คุณสับสนว่าคนคนนี้เขาใช่คู่แท้ของคุณไหม เพราะคุณเคยวาดฝันไว้ว่า อันว่าคู่แท้มันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นและมีความสุข แต่การที่คุณใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนนี้ ความสุขมันก็มีนะคะ แต่ความทุกข์ก็เป็นเงาตามตัว หายใจลดต้นคอคุณทุกวันทุกวันทุกวัน คือมันมีทั้งสุขและทุกข์ แต่บางครั้งความทุกข์ก็มากกว่าความสุข คุณถึงได้สับสนว่าคุณควรจะไปต่อ หรือพอแค่นี้ ราศีพิจิกหงุดหงิดตัวเองไหมคะ เอาละเดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมกันนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะชี้แนะชาวราศีพิจิกว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิก You deserve love, you are lovable. เทพคิวปิดจะแนะนำราศีพิจิกว่าสมควรที่จะรัก คุณทั้งสองคนเนี่ยเหมาะกันแล้วค่ะ ลองหาจุดที่เหมาะกันดูสิคะ ในความแตกต่าง มันต้องมีสักอย่างละค่ะที่เหมือนกัน แล้วก็ถือเอาในส่วนที่เหมือนกันนั่นแหละ เป็นแรงบันดาลใจให้คุณกับเขาอยู่ด้วยกันเอาละสงสัยราศีพิจิกได้เจอเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบคู่ครองแล้วนะคะ ถ้าคุณยังไม่เลิก แน่นอนว่าความรักของคุณยังเดินหน้าต่อไป แต่เป็นประเภทว่าเดี๋ยวอยากรัก เดี๋ยวอยากเลิก ฉะนั้นเราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีพิจิกในเดือนหน้านะคะ